อัปเลเวลความแซ่บแบบเต็มขั้นสำหรับนักร้องสาวเสียงดี มีนตรา อินทิรา ที่หลังจากทุ่มเทดูแลรูปร่างและสุขภาพอย่างจริงจัง ทั้งการออกกำลังกายควบคู่กับพีลาทิส และคุมอาหารอย่างมีวินัยทำให้รูปร่างของเธอในวันนี้เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด กลายเป็นสาว เอล เอส หุ่นเป๊ะ ที่ใครเห็นก็ต้องร้องว้าว ล่าสุดมีภาพของมีนตราในลุคสบายๆ แต่สะดุดตาสุดๆ กับเสื้อครอปสีดำแหวกอก เผยให้เห็นความเซ็กซี่แบบพอดีพอดี ดูน่ารักและเซ็กซี่ในเวลาเดียวกัน ยิ่งพอจับคู่กับรูปร่างที่ผอมเพรียวและหุ่นฟิตแอนด์เฟิร์มเข้าไปด้วยแล้ว บอกเลยว่าใครที่เคยเห็นเธอสมัยก่อน อาจจะต้องขยี้ตา เพราะตอนนี้มีนตราดูสวยขึ้นแบบผิดหูผิดตา แฟนๆ ในโซเชียลต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความเป๊ะของเธอแบบไม่ขาดสาย ไม่ว่าจะเป็นน้องน่ารักมาก ผอมลงเยอะเลย ลุคนี้สวยมากๆ ไปจนถึงงามแต๊งามว่า เรียกได้ว่าความสวยของมีนตราในตอนนี้คือรางวัลของความมีวินัยในตัวเองล้วนๆ จากนักร้องลูกทุ่งเสียงดีสู่ไอคอนของคนรักสุขภาพในแบบฉบับสาวยุคใหม่ มีนตราไม่เพียงแค่พัฒนาเสียงและผลงานทางดนตรี แต่ยังพัฒนาไลฟ์สไตล์และรูปลักษณ์ของตัวเอง ให้ดูดีในแบบที่เธอพอใจ เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คนที่กำลังอยู่ในเส้นทางการเปลี่ยนแปลงตัวเอง